โอ้ยฝนตก ถ้าตกเยอะมันจะเป็นยังไง ลื่นลื่นลื่น เสือกลื่น โอ้ยเจ็บขาเลย
นี่ก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยดิ
โอ้ยตกขนาดนี้ไม่ต้องลดละ พริกคอหักเลยแต่เดี๋ยวมันก็ฟื้น แต่ผักชีร่องนู้นน่ะ นี้หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก มันก็ทำให้เมล็ดที่เพาะเอาไว้มันชุ่มชื้นขึ้น โตไวมากเลย มันได้ฝนโตไวมาก แล้ววันนี้ฝนก็มาอีกแล้ว อย่างมืด นี่ ตรงนี้ต้นขึ้นเพียบเลย ผักชีขึ้นเยอะมากตรงนี้ ดู มันได้ฝนมันก็ดีอย่างนี้นะ แต่ถ้าต้นเริ่มโตไม่น่าจะดีเท่าไหร่ นี่ ผักชี ได้ฝนขึ้นโผล่เต็มเลย อันนี้ต้นถั่วฝักยาว วันก่อนใบขึ้นแค่2ใบแบบนี้ อันนี้ใบเริ่มโผล่ ข้างบนอีก มันจะเริ่มเลื้อยแล้ว ดูฟางตุ้ง โดนฝนไปแล้วเป็นแบบนี้เลย ฝนตกเยอะ มันมีล้มบ้าง ไม่รู้ว่ามันจะตายเปล่า มันจะฟื้นตัวเปล่า ทั้งฟางตุ้งทั้งต้นหญ้า ดูสิ กำลังสวยเขียวฝนมาอีกแล้ว แตงล้าน ใบแตงล้านที่3ออกแล้ว อันนู้นผักชี กำลังสวยเลย มันได้ฝน เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ ขึ้นเยอะมาก ดูต้นใหญ่เลย ดู มีต้นหญ้าด้วย แต่ก็ไม่เยอะนะ ผักชีเยอะ เยอะมากเลย ทางนี้ฝนมันได้ฝนเยอะ ทางนู้นมันก็ขึ้นนะ ขึ้นเหมือนกัน ดู อันนี้ถั่ว อันนี้แตง ฝนมามืดเลย ฝนมามืดตื่นเลย ดีนะผักชีล้อมยังเพิ่งลง นี่ เดี๋ยวจะรอดูหลังจากฝนหยุดแล้ว ผักจะเป็นยังไง